สรุปข่าวลือ iPhone SE 4 มาแน่ปีนี้เป็นยังไงไปดูกันดีกว่าค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันกับใบเตยกันอีกครั้ง แล้วก็อยู่กับ SPECPHONE กันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะจะมานะคะ รวบรวมข่าวลือ iPhone SE 4 มาให้กับเพื่อนๆทุกคนที่กำลังรอคอยรุ่นนี้อยู่ให้ได้ฟังกันนะคะ ว่าหน้าตาตอนนี้เนี่ยจากข่าวลือเป็นยังไงกันบ้างค่ะ แล้วก็มีสเปคประมาณไหน ถ้าหากว่าอยากรู้กันแล้วนะคะ ไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือในเรื่องของการดีไซน์ค่ะ ที่รอบนี้นะคะ iPhone SE 4 เนี่ยคาดว่าจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของหน้าตานะคะ รูปร่างของ iPhone SE 4 เนี่ยไปแบบมากๆเลย เพราะว่าคาดว่านะคะจะใช้โมเดลนะคะในการออกแบบเนี่ยเป็นโมเดลเดียวกันกับตัวของ iPhone 14 นั่นเองค่ะ ที่จะใช้ตัวหน้าจอที่เป็นแบบหน้าจอเรียบนะคะ ขอบเหลี่ยมทำให้การจับถือเนี่ยถนัดมือมากยิ่งขึ้น ขนาดก็เท่ากันกับรุ่นของ iPhone 14 ธรรมดานะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในเรื่องของขนาดเนี่ยถึงแม้ว่าจะเหมือนกันหน้าตาคล้ายกันเลยนะคะ แต่คาดว่าน้ำหนักเนี่ยจะทำมาได้เบามากกว่ารุ่นของ iPhone 14 ค่ะ ซึ่งคาดว่าจะทำน้ำหนักนะคะมาได้ดีกว่าถึง 6 กรัมด้วยกันนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อาจจะเกิดจากการที่ว่าตัวของ iPhone SE 4 นะคะ แน่นอนว่ามาในรูปแบบของกล้องเดียวอยู่แล้วทำให้มีการตัดกล้องนะคะ ออกไปตัวหนึ่งจาก iPhone 14 ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้น้ำหนักเนี่ยมันมีความเบากว่านั่นเองค่ะ ส่วนในด้านของการใช้งานนะคะ ก็คาดว่าจะใช้วัสดุนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยเป็นอลูมิเนียม และฝาหลังเป็นกระจกนะคะ รูปแบบของการดีไซน์เนี่ยก็จะเป็นรูปแบบที่ไร้ปุ่มโฮมนะคะ เหมือนกันกับตัวของ iPhone 14 เลยนั่นเองค่ะ อีกสิ่งหนึ่งนะคะ ในข่าวลือที่น่าสนใจเลยก็คือ คาดว่านะคะอาจจะมีการใส่ปุ่ม Action มาให้กันกับ iPhone SE 4 ในรอบนี้ด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของสีสันนั้นนะคะ ยังไม่ได้มีข่าวลือออกมาเยอะมากนัก แต่คาดว่าจะมีสีดำที่เหมือนกับสีของ Midnight ใน iPhone 14 แถมมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของการเชื่อมต่อเนี่ยคาดว่าจะรองรับการใช้งานเป็นรูปแบบ Type C ไม่ใช่ Lightning ในโมเดลเดียวกันกับ iPhone 14 ค่ะ โดยในส่วนของการใช้งานหน้าจอเนี่ยนะคะใน iPhone SE 4 เนี่ยก็คาดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปจากรุ่นก่อนนะคะที่ใช้งานหน้าจอเป็นรูปแบบของ LCD ขนาด 4.7 นิ้วเนี่ยก็คาดว่าจะมีการอัปเกรดนะคะเป็นหน้าจอ OLED ขนาด 6.1 นิ้วแทนค่ะ แต่ว่านะคะเจ้าที่ผลิตให้เนี่ยก็ยังคงใช้งานเจ้าเดิมนะคะ นอกจากนี้ในเรื่องของการใช้งานนะคะ ในส่วนของหน้าจอแล้วเนี่ยยังมีอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจก็คือการใช้งานในส่วนของ Face ID นั่นเอง เนื่องจากในการดีไซน์นะคะ มีการตัดปุ่มโฮมออกไปก็เลยคาดว่าจะมีการใส่ตัวของ Face ID เป็นการสแกนใบหน้าเนี่ยมาให้เราใช้งานการแทนใช้งานปุ่มโฮมค่ะ และถัดมานะคะก็เป็นในเรื่องของกล้องนะคะที่ถึงแม้ว่า iPhone SE 4 นะคะจะใช้งานตัวกล้องเนี่ยเป็นกล้องเดี่ยว แต่ก็คาดว่าตัวกล้องรอบนี้เนี่ยจะอัปเกรดมาให้เป็นกล้องความละเอียด 48 ล้านพิกเซลมาให้เราได้ใช้งานกันเลยค่ะ ส่วนในด้านของชิปเซตนะคะยังไม่ได้มีข่าวลือออกมาแน่ชัดนะคะว่าตัวของ iPhone SE 4 เนี่ยจะใช้งานชิปเซตนะคะเป็นตัวชิปเซตอะไร แต่ที่แน่นอนเลยนะคะ ตามข่าวลือที่ออกมาหนาหูมากๆในช่วงนี้ก็คือ อาจจะได้เห็นการใช้งานนะคะชิปเซตที่เป็นการผลิตเองจากทาง Apple ครั้งแรกใน iPhone SE 4 เนี่ยแหละค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นรุ่นทดลองในการใช้งานชิปเซตนะคะของตัวเองในส่วนของ Apple เลยนั่นเอง เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตัวของ iPhone SE 4 ก็มีข่าวลือออกมานะคะ ว่าจะเปิดตัวตั้งแต่ช่วงปีก่อน แต่ก็มีการขยับนะคะ การเปิดตัวออกมาเรื่อยๆ คาดว่านะคะปัญหาหลักๆนะคะที่ทำให้ต้องเลื่อนการเปิดตัวไปแบบนี้เนี่ยก็เกิดจากการที่ทดลองชิปเซตตัวใหม่จากทาง Apple เนี่ยแหละค่ะ และในส่วนของขนาดแรมนะคะ ก็คาดว่าจะให้ขนาดแรมเนี่ยมาอยู่ที่8 กิกด้วยกัน เพื่อรองรับการใช้งาน Apple Intelligence ค่ะ รวมทั้งนะคะยังมีข่าวลือว่าจะเปลี่ยนการใช้งานเปิดปิดเสียงเนี่ยเป็นปุ่ม Action ที่รองรับการใช้งานแบบ multifunction ได้ด้วย ก็ถือว่าเป็นอีกข่าวลือที่น่าสนใจมากๆเลยสำหรับ iPhone SE 4 ค่ะ ส่วนสำหรับข่าวที่ว่าจะเปิดตัวเมื่อไหร่นั้นนะคะ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยข่าวลือออกมานะคะ หลายๆข่าวเนี่ยออกมาใกล้เคียงกันเลย ก็คือสามารถที่จะเปิดตัวได้ในช่วงประมาณมีนาคม ถึงเดือนเมษายนในปี 2025 นี้นั่นเองนะคะ ก็คือไม่เกิน 1-2 เดือนนี้ เราก็น่าจะได้เห็นนะคะ iPhone SE 4 นะคะ ในรูปแบบนะคะที่ออกมาแบบเต็มตัวให้เราได้เห็นกันแล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะในส่วนของการเปิดตัวเนี่ยก็มีอีกหนึ่งข่าวลือที่น่าสนใจก็คือในเรื่องของราคานั่นเองนะคะ ซึ่งคาดว่าราคาเนี่ยจะเปิดตัวมาในช่วงราวๆประมาณ 17,500 บาท ไปจนถึง 19,000 บาทนั่นเองนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้ก็อยู่ในขนาดความจุเริ่มต้นนะคะ ที่อยู่ที่ขนาด 64 กิก ถ้าหากว่ามีการตัดขนาดความจุ 64 กิกออกไปเนี่ยก็คาดว่านะคะจะทำราคาเริ่มต้นเนี่ยมาอยู่ในช่วงราคา 19,000 ไปจนถึง 23,000 บาทได้เหมือนกันค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นราคาประมาณการเฉยๆนะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นข่าวลือ iPhone SE 4 ที่เตยรวบรวมมาให้กับทุกคนได้ฟังกัน เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย น่าสนใจมากน้อยแค่ไหน ถ้าหากว่าสเปคเป็นแบบนี้ หน้าตาเป็นแบบนี้ เพื่อนๆจะซื้อกันไหมคะ ซื้อไม่ซื้อเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกในช่องคอมเมนต์ด้านล่างกันด้วยนะ และก่อนจะจากกันไปนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เตยและทีมงาน SPECPHONE ของเราด้วยค่ะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย